บุญที่ผมทำมหาสังฆทาน 20,000 วัดในครั้งนั้นส่งผลให้เราก่อร่างสร้างตัวได้เร็วกว่าคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หลายคนอาจจะจำว่าผมเป็นเด็กที่ขายของออนไลน์แต่ตอนนี้ผมขยายธุรกิจเป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมเราเคยเป็นลูกค้าของธุรกิจนี้มาเรารู้ปัญหาว่าคนที่จะมาสั่งผลิตกับโรงงานเขามีปัญหาอะไรเราก็เลยอยากจะมาทำธุรกิจนี้เพื่อแก้ปัญหากับเขาลูกค้าเองก็ให้การตอบรับก็จะมีแบรนด์ดังๆระดับประเทศหลายๆแบรนด์ที่มาให้เราเป็นผู้ผลิตสินค้าให้ถ้าพลิกหลังกล่องดูแล้วว่ามาจากโรงงานเราสินค้าของเราในทุกๆล็อตก็จะต้องตรวจได้ว่ามีสารสกัดนั้นจริงตามที่โฆษณาคนที่เขานำไปสร้างแบรนด์ได้ของที่ดีไปขายให้กับผู้บริโภคจริงๆเมื่อเราทำธุรกิจโตขึ้นเรื่อยๆอุปสรรคของผมก็ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลวงพ่อก็จะเทศย้ำตลอดว่าไม่ให้เราประมาทในการดำเนินชีวิตเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิให้มากขึ้นบางทีผมก็มาเวียนเจดีย์ผมก็จะเวียน3รอบแล้วมันก็รู้สึกว่าสบายใจแล้วผมก็นั่งธรรมะสวดธรรมจักรทุกวันไม่เคยขาดทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิเราก็ทำครบตามสูตรที่ครูบาอาจารย์สอนเพื่อให้ชีวิตเรามันเดินหน้าต่อไป เราทำธุรกิจกับทำบุญคู่กันตลอดมาแล้วก็ไม่เคยขาดบุญช่วยผมทุกวันเลยอย่างช่วงโควิดตอนนั้นเราเป็นโรงงานที่ผลิตแอลกอฮอล์ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้จะทำขายเราจะทำบริจาคทุกคนก็ต้องการหมดแต่ว่าหาของไม่ได้แต่เรามีของที่เราเต็มมือเลยแล้วเราก็ผลิตแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้ารวมถึงเอามาถวายที่วัดด้วยเรากับส่วนกระแสเหมือนที่หลวงพ่อบอกเวลาทรัพย์มันมาปีนต้นไม้มันก็หนีไม่ทันตอนนั้นโรงงานเราเปิด24ชั่วโมงไม่ได้หยุดเลยเราเปิดรับออเดอร์คนโอนเงินมาตลอดเวลาวันนั้นวันเดียวหลายสิบล้านบาทตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่เคยเจอเรื่องนี้จนเราต้องโอนเงินคืนเขาว่าแอลกอฮอล์ในสต็อกเราหมดแล้วเราก็เลยไม่ได้กระทบอะไรเรื่องโควิด ไอเดียต่างๆก็มาในตอนที่เรานั่งสมาธิการตัดสินใจที่มันเฉียบขาดที่สุดคือใจมันต้องนิ่งในบางครั้งไปต่างประเทศกลับมาถึงบ้านประมาณตี 3เราก็ต้องนั่งก่อนเป็นกิจวัตรพอเรารู้ว่าการนั่งสมาธิเป็นของคู่กันผมจะไปนั่งสมาธิที่ World Peace พอนั่งดีมันก็มีความสุขก็นั่งมาเป็น10ปีทีมงานผู้บริหารก็มานั่งสมาธิด้วยที่บริษัทก็จะสวดธรรมจักรทุกวันเราก็จะมีนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ให้พนักงานได้ทำบุญทุกๆเดือนทุกวันพระก็จะปล่อยปลา40กิโลถ้าวันพระใหญ่ก็จะปล่อยโคท้องด้วยพอทำแล้วพนักงานเองก็มีความสุขเราเองก็มีความสุขเราได้อยู่ในองค์กรที่เรียกว่าสีขาวน้องๆทำงานเขาก็จะตั้งใจทำงานซื่อสัตย์กับลูกค้าเพื่อที่สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราก็หล่อหลอมเขาด้วยพระพุทธศาสนา เราอาจจะก่อร่างสร้างตัวได้เร็วกว่าคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเราก็ทำคู่กันเหมือนที่หลวงพ่อสอนก็คือธุรกิจกับบุญของคู่กันเราก็เน้นว่าทำทุกๆบุญไม่เคยขาดเลย Day one จนถึงวันนี้ครบ15ปีมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเติบโตต่อไปอีกก็เชื่อว่าจริงๆแล้วบุญที่ทำแล้วส่งผลดีก็คือบุญที่ทำกับหมู่สงฆ์บุญสังฆทานนี่แหละตอนนั้นก็อยู่ในช่วงปิดเทอมปี2อายุ19ไป Work and Travel ที่อเมริกาก็มีบุญมหาสังฆทาน 20,000 วัดปี 2550 นั่นคือเป็นบุญแรกของเราที่เราตั้งใจทำงานก้อนแรกจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองคือหมดบัญชีของเด็กคนหนึ่งที่ทำงานได้แล้วก็เชื่อว่าบุญแรกนั่นแหละส่งผลให้เราเป็นเราทุกวันนี้จากที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรก็ไม่ได้ขอเงินคุณแม่หรือใครมาทำธุรกิจก็เป็นเงินที่เอามาต่อยอดไปเรื่อยๆ
พุทธบุตรจะมารวมกันเป็นเรือนแสนนะจ๊ะในเวลาเดียวกันซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆทีเดียวและก็จะมีที่นี่แห่งเดียวในโลกแล้วเราก็จะได้มีโอกาสได้ถวายมหาสังฆทานจัดว่าเป็นทานที่หายากเข้าข่ายอสถิสทานทานที่หาได้ยากอย่างยิ่งเราอยากจะถวายมหาสังฆทานจะเป็นบุญใหญ่ของพวกเราที่จะช่วยปิดอบายเปิดประตูสวรรค์และก็มีสุขในปัจจุบันและในอนาคตท่านจึงมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรานะจ๊ะ
บุญสังฆทาน 40,000 ว่าวัดในครั้งนี้คือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ทำบุญในครั้งเดียวกับพระทั่วประเทศมีโอกาสนี้โอกาสเดียวเท่านั้นก็จะนำพนักงานที่บริษัทมาช่วยในเรื่องของการต้อนรับถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์มาทั้งบริษัทเลยหลวงพ่อก็สร้างทุกอย่างเอาไว้สร้างสภาธรรมกายสากลสร้างเจดีย์มันก็ต้องใช้สถานที่พร้อมก็มีพระพร้อมเราก็พร้อมทุกอย่างก็พร้อมรวมกันในวันนั้นพระจะมาหลักแสนคนก็จะมาหลักแสนเหมือนกันคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราด้วยที่เกิดมาบนโลกใบนี้จะมีที่ไหนเอาพระมารวมกันได้ขนาดนี้เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนาซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านตั้งใจไว้อยู่แล้วอยากจะถวายของขวัญให้กับหลวงพ่อด้วยการตั้งใจทำทุกๆบุญที่ท่านบอกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จไปด้วยกัน